คลิปนี้มาเบิ่งงานประกอบม้านั่งนะครับ ตัวนี้เป็นม้านั่งเทิงระเบียงนะครับ อันนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานบ้านไม้ชั้นครึ่งนะครับ ใต้ถุนโล่งนะครับ ตัวนี้เรากำลังใส่ตัวค้ำยันของพนักพิงนะครับ ใส่แล้วเราก็มานั่งเทสเบิ่งครับ พอดีบ่ก็ประมาณนี้นะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณห้าสิบเซนถึงหกสิบเซนนะครับ อันนี้เราก็ใส่ใส่เลื่อยวงเดือนนะครับ ตัดใหม่นะครับ ตัวนี้ตัดเป็นปากฉลามนะครับ ตามองศาที่เราได้ตั้งไว้แล้วครับ ตัวนี้ก็สิลงไปค้ำอยู่กับพื้นนะครับ กับพื้นพื้นบ้านนะครับ แล้วก็แทงสว่านนำนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตะปูซี่นะครับ ตีผ่านเข้าไปใส่เสาเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวด้านข้างสองข้างนะครับ แล้วก็เอามาเจาะยิงสกรูนะครับ เป็นสกรูสี่นิ้วนะครับ สกรูยิงไม้นะครับสี่นิ้วยิงผ่านเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็สิบ่ใส่เป็นตะปูนะครับ ตัวนี้ก็ต้องการความแข็งแรงครับนะครับ แล้วก็ไปย้ำข้างล่างอีกดอกหนึ่งนะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นตะปูซี่อยู่สองดอกนะครับ ข้างบนก็เป็นสกรูสี่นิ้วสองตัวนะครับ หัวบล็อกนะครับก็ยิงผ่านเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งได้แล้วก็สิอยู่ประมาณห้าตัวนะครับ ตัวค้ำยัน แล้วก็หน้ากว้างของม้านั่งก็อยู่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนนะครับ ตัวนี้ความสูงก็ก็กะพอดีนะครับ อันนี้อยู่ประมาณหกสิบเซนนะครับ หกสิบเซนช่างชวนที่ใส่อยู่แป้นหน้าแปดอยู่สามแผ่นนะครับ ที่สิมาเฮ็ดพนักพิงนะครับ ดังตัดเรียบร้อยเราก็วัดนะครับ วัด แล้วก็ใส่คานหลังคานบน ยึดค้ำยัน ของพนักพิงห้าตัวใส่กันนะครับ แล้วก็จั่งใส่พนักพิงเป็นแป้นนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโครงสร้างก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ข้างบนเราก็เจาะแทงตีตะปูสามสองดอกนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่สว่านนำนะครับเพราะไม้นี่ไม้แข็งเลยนะครับไม้แล้วก็ไม้เบิดยางแล้วนะครับ ถ้าเราสิตีผ่านเข้าไปเลยก็เปอร์เซ็นต์แตกก็สิหลายนะครับก็ต้องใส่สว่านนำก็ขอบคุณครับผม